ปรับอายุเกษียณราชการเป็น เจ็ดสิบ ปี ผม ไม่เห็นด้วยนะนะครับ ผมดูในสสในสภาแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ ที่แบบว่านะ นะครับ ถ้าคุณดูในญี่ปุ่นนะนะครับ อ่าโอเคนะครับ เข้าใจว่าแบบ คนแก่แล้วก็บางคนเขาก็อยากจะทำงานต่อนะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีงานให้เฉพาะสำหรับคนแก่ที่อยากทำงานนะครับ แต่เขาไม่ได้ทำเยอะครับทำอาทิตย์หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดสี่วันหรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มีชั่วโมงเวลาอะไรที่มันแบบไม่มากนักนะครับ ที่ผมเห็นนะนะครับ ก็จะมีรปภนะครับ มีเก็บค่าทางด่วนอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่า ทำแบบ สนุกสนุกพอที่ใช้ชีวิตก็พอนะครับ ผมว่ามันถึงวัยที่ควรที่จะพักผ่อนได้แล้วนะครับ แล้วยิ่งมาทำงานบริหารนะยิ่งแบบ คุณก็ดูเหอะนะ